ลืมฉันนั้นไปก่อน
ทุกคนครับวันนี้ผมพาทุกคนมา สำรวจโลกใต้น้ำตอนกลางคืนครับผมดำน้ำยิงปลาตอนกลางคืนครับ ก็หมายวันนี้เป็นหมายคลองส่งน้ำครับ ที่จะผ่านน้ำลงไปแม่น้ำปิงเดี๋ยวเรา ไปสำรวจด้วยกันครับผมว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับผมไปดูทุกคนเดี๋ยวรับชมภาพใต้น้ำครับผม
ไป
สำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาสำรวจปลาน้ำจืดเวลากลางคืนนะครับ ก็ปลาบางชนิดกลางวันเราแทบจะไม่เจอเลยครับผม หาเจอน้อยมากครับ เช่นปลาบูนะครับกลางวันนี่ผมดำไม่ค่อยเจอครับเขาจะซ่อนตัว ได้ดีมากเลยนะครับแต่ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ยิงนะครับผมเพราะว่าตัวเขายังไม่โตครับยังไม่ได้ไซส์นะสำหรับไฟฉายที่ผมใช้อยู่นี่เป็นของ RKK Spearfishing ครับทุกคน ก็เป็นไฟฉายที่สว่างตาแตกเลยครับผม และนี่ครับทุกคนเป็นปลานิลสวยๆแล้วครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้ยิงเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมสังเกตดูที่ปากครับปลาน่าจะอมไข่ไว้ลูกไว้นะ ปากเขาจะขมุกขมิบตลอดครับ ก็ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์ไปครับผมเราจะได้มีกินกันยาวๆนะครับ และนี่ทุกคนเป็นปลาหมอบ้านครับกลางวันผมดำผมไม่เห็นเลยนะ ก็คืนนี้ผมดำเจอหลายตัวแล้วครับ ไซส์กำลังโตครับ ย่างเกลือทุกคนอร่อยมากครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาสร้อยครับปลาสร้อยแม่น้ำนะทุกคน มีหลายตัวครับผมเจอเยอะมากเลยนะตัวนี้ก็แย่เล่นครับ ไม่ได้ยิงนะ ตัวยังไม่ค่อยโตครับ นี่เป็นปลา ตองครับ คืนนี้เราใช้ฉมวกไม้นะครับทุกคนเพราะว่าเหมาะกับการยิงปลาที่ตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ระหว่างที่ดำๆอยู่ก็มาเจอปลาสร้อยแล้วครับ ตัวนี้ ก็ไม่ยิงครับเพราะว่าไม่ใช่ปลาเป้าหมายของผมนะ ก็มอง ไปรอบๆครับเผื่อว่าจะเจอตัวอื่นนะ ซ่อนอยู่ใน ดงสาหร่ายนะครับ เหลือบไปด้านบนก็เจอจริงๆครับผม ตัวนี้ไซส์กำลังสวยครับปลากดเหลืองครับ ปลากดเหลืองแม่น้ำทุกคน แกงส้มอร่อยมากเลยนะครับ แบบนี้ต้องจัดครับผม ไซส์กำลังสวยครับ เนื้อกำลังหวานครับไซส์นี้ แล้วก็นี่ครับแวบแรกตกใจทุกคนนึกว่างูนะครับเป็นปลาบู่ทุกคน ไซส์สวยแล้วครับ นึ่งซีอิ๊วครับอร่อยมากนะปลาบู่ ระหว่างที่ผมกำลังเก็บปลาบูทุกคนนี่ครับ เจอ ปลากระทิงครับ ว่ายมาหาที่เท้าเลยนะทุกคน ไซส์กำลังสวยเลยจริงๆก็ยิงได้นะ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นหนังยางนะทุกคน แล้วก็ดำมาเจอนะคน ปลากระมังหรือเปล่าครับ ปกติปลาพวกนี้เขาจะอยู่เป็นฝูงนะ แต่คืนนี้ผมเจอแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ ย่างเกลือก็อร่อยครับ ปลากระมังครับผม ก้างเยอะไปหน่อยนะ แต่ก็เนื้ออร่อยอยู่ครับ จังหวะนี้ผมดำเข้าไปในดงสาหร่ายทุกคน เจอปลานิลครับไซส์สวยนะครับ ซ่อนอยู่ในดงสาหร่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานที่เพชรบ้างครับผม ก็เจอปลาหมอบ้านเหมือนผมนะ แล้วก็นี่ครับปลาอะไรทุกคน ปลาตัวลายๆครับ ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นปลาอะไรนะ เหมือนปลาหมอเหมือนกันทุกคน น่าจะเป็นเอเลี่ยนสปีชีส์ครับ และจังหวะนี้เจอปลากดเหลืองครับทุกคน ผมกล้องให้เพชรเวลายิงแล้วตกครับ จะได้ครับยิงไม่โดนนะ ปลาว่ายมาเยอะครับ แล้วนี่ครับ จังหวะที่กำลังมองหาปลาในสาหร่ายครับ เจอปลาดุกทุกคน เป็นปลาดุกบ้านครับ ปลาดุกเมืองนะ ย่างเกลืออร่อยมากครับ นี่ก็เป็นปลากดน้ำเชี่ยวครับ อยู่ไกลๆนะครับ แต่ก็ไม่รอดนะครับผม สายแกงอยู่แล้วครับ
กดไอ้กด ปลาคอก็ประมาณนี้ผม
นี่ครับ เห็นอะไรแวบๆไหมทุกคน อยู่ไกลๆครับผม เพชรก็ดำ ส่องหาปลาไปเรื่อยครับ นี่ครับ แอบอยู่ใต้ ใบตองครับผม ก็ได้ทั้งปลาได้ทั้งใบตองครับผม เป็นปลาสร้อยครับ สวยๆแล้วครับตัวนี้
ยอดครับ
จังหวะนี้มีใครเห็นปลาบ้างครับทุกคน คือแอบได้ดีมากเลยนะ แต่ก็ไม่รอดสายตาเรานะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูครับว่าเป็นปลาอะไรนะครับผม นี่ครับ กลางคืนนี่เจอเยอะครับปลาบู่ครับผม สวยๆนะครับตัวนี้
เยอะเยอะ
ตำน้ำพริกก็อร่อยครับ
สนใจอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลา คุณภาพแบรนด์ชั้นนำจากต่างประเทศ ร้าน RKK spearfishing สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลและรายละเอียดกับทางร้านได้ที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างได้เลยครับ